ขับรถเล่นที่ตลาดหัวตะเข้นะคะ
It's not a game, it's a rich thing.
ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดเก่าหัวตะเข้นะคะ พอลงสะพานมานะคะ ก็จะมาเจอร้านนะคะ มีร้านต้นกระบองเพชรเล็กๆนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายมือนะคะ ข้างในจะเป็นร้านอาหาร นะคะ ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารที่ติดกับริมแม่น้ำนะคะ ชื่อว่าร้านอาหาร สี่แยกหัวตะเข้คาเฟ่แอนด์เกสต์เฮาส์นะคะ ต่อไปนะคะ ร้านที่สองที่อยากจะแนะนำก็เป็นณลาดกระบังนะคะ ตรงนี้ขายพวกพิซซ่านะคะ กาแฟนะคะ มีสองที่นั่งให้เลือกนั่งได้เลยนะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ ก็ที่นี่จะเป็นตลาดเก่านะคะ มีพวกอาหารค่ะ มีขนมเบื้อง มีกล้วยปิ้งนะคะ อันนี้จะเป็นที่นวดนะคะ
อะไรแล้วเดี๋ยวเขาไม่มาไงมาเราจะเก็บของ หลายเราแล้ววันลืมอีก
ต่อไปนะคะ เป็นร้านนี่กลิ่นฝันนะคะ ร้านกาแฟกลิ่นฝัน ร้านกาแฟกลิ่นฝันนะคะ ที่นี่เขา no plastic นะคะ รักโลก เป็นกาแฟดริปแบบ slow life นะคะ เป็นร้านกาแฟร้านน่ารักน่ารักนะคะ มีกาแฟดริป มีไอศกรีม น้ำผลไม้ต่างๆนะคะ ต่อไปจะเป็นร้าน The Toy นะคะ มีของเล่นสมัยยุค เก้าสิบ ตอนที่เราเป็นเด็กๆนะคะ อืม มีขนม นี่สมัยตอนเราเป็นเด็กๆเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วได้เลย นกแก้ว
ไม่ชอบ
นี้จะเป็นเกม เกมสมัยแต่ก่อน ใครเคยเล่นบ้าง นี่จะเป็นร้านผัดไทยนะคะ อาหารตามสั่ง ต่อไปนะคะ เราจะพาทุกคนมาดูร้านก๋วยเตี๋ยวโรงกลึงนะคะ เป็นร้านที่มีชื่อเสียงของที่นี่นะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะคะ นี้จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ของก๋วยเตี๋ยวโรงกลึง ต่อไปนะคะเป็น สองเจ็ดสี่ Bed and Drink อ่า นี่เป็นร้านกาแฟ มีที่นั่งให้เลือกสองด้านนะคะ อันนี้เป็นร้านเย็บเสื้อผ้า เหมือนผ้าขาวม้านำมาเป็นชุดน่ารักน่ารักนะคะ ต่อไปเป็นร้านอาหารตามสั่งนะคะ แล้วก็ร้านผัดไทยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นร้านสเต็กท่าเรือนะคะ ตลาดไม้เก่าหัวตะเข้นะคะ มีสเต็กเนื้อหมูไก่ปลาเลยนะคะ
เนี่ยไอ้นี่ไอ้นี่ผมว่าไอ้นี่มันเป็นไซรัป
เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพบรรยาก กาศของตลาดเก่าหัวตะเข้ให้ไปเรื่อยๆนะคะ มีเพลงชิลๆให้ฟัง อันนี้จะเป็นนิทรรศการกลุ่มธรรมชาติบำบัดนะคะ อันนี้ S Fresh นะคะ S Art Studio Coffee นะคะ นี่เป็นเมนูของทางร้านนะคะ <laughs> นี่ร้านขายเสื้อผ้าน่ารักน่ารักนะคะ นี่เป็นก๋วยร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสหมูหมักนะคะ ราคาตามนี้เลยไม่แพงนะคะ นั่งทานก๋วยเตี๋ยวริมคลองที่นี่ก็ไม่ไม่เลวนะคะ โอเคเลย นี้มีไอศกรีมกะทิทรงเครื่องด้วยนะคะถ้วยละ ข้างในนี้ก็จะเป็นรูปภาพของรัชกาลที่เก้านะคะ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่เก้านะคะ อุ๊ย กาชาปองสมัยแต่ก่อนนะคะ อา ถึงแล้วนะคะ ร้านกลิ่นฝัน ร้านที่เราชอบมากนะคะ มีกาแฟดริปที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ
เมนู
อันนี้นะคะเป็นร้านกลิ่นฝันนะคะ เป็นเมนูของร้านกลิ่นฝัน เป็นร้านที่เราชอบมากเลยนะคะ กาแฟดริปโคลัมเบียอร่อยมาก ตรงนี้จะมีทั้งกาแฟมีชานะคะ มีน้ำดอยคำ น้ำผึ้งมะนาวนะคะ ชาเสาวรสเย็น มีไอศกรีม มีน้ำอัญชัน น้ำมะนาว มีโกโก้ด้วยนะคะ มีน้ำขอนลอยอัญชันด้วยนะคะ ชึบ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  นี่ก็จะเป็นรสชาติไอศกรีมนะคะ ของกลิ่นฝัน เออ เราลืมไปว่านมฮอกไกโดอร่อย ไอศกรีมนมฮอกไกโดอร่อย
หือ
ไอศกรีมนมฮอกไกโดอร่อย พอแล้วที่กินอะ ลืมกิน กลิ่นเปรี้ยวๆ เปรี้ยวปะ
ร้านเก่า
โอ๊ย อะไรอ่ะ โอ้ อืม
ไม่สม
อืมกลิ่นมันสม โหหน้าโหยุงโหฮี กะหล่ำปีตกรถ ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ ตลาดเก่าหัวตะเข้ ไว้วันหลังเราไปเที่ยวกันอีกนะคะ บ๊ายบาย